สวัสดีค่ะ
ជម្រាបសួរจ้า
ภาษาเขมรน่าสนุกของเรามาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะสอนเรื่องของ คือ Hello Telephone นั่นเอง
ตู้โทรศัพท์
ตู้อ๋อเขมรก็เรียก
ตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์
หรือใช้ทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า telephone
อ๋อ telephone telephone เพราะฉะนั้นคำการสื่อสารเกี่ยวกับภาษาทางด้านโทรศัพท์นั้นจะมีคำอะไรบ้าง อาจารย์เล็กแนะนำค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้โทรศัพท์เพื่อการสื่อสาร โทรศัพท์เขมรพูดว่า ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ เลขโทรศัพท์ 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 อะไร อะเวย อะไร อะเวย หรือใช้คำว่า เอ่ย เอ่ย ฉะนั้นแล้วเราจะต้องนับ 0 ถึง 10 ให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะบอกเลขโทรศัพท์ได้ใช่ไหมคะ เลข 0 เขมรพูดว่าโซน 0 โซน 1 มวย มวย 2 ปี ปี 3 เบย เบย 4 บวน บวน 5 ปรำ ปรำ นับ 1 ถึง 5 เป็นแล้ว ทีนี้เขมรก็ต้องมาบวกเลข 5 บวก 1 เป็น 6 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้ว 6 7 8 9 ก็เป็นปรำมวย คือ 6 7ล่ะคะ ปรำปี 8 ปรำเบย 9 ปรำบวน และ 10 ดอบ ดอบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ โซน มวย ปี เบย บวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี ปรำเบย ปรำบวน ดอบ เอาละค่ะ เรามาลองบอกเลขโทรศัพท์กันเถอะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะบอกเลขโทรศัพท์ของอาจารย์แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะง่ายในการพูด นักเรียนลองพูดตามนะคะ 086 18 18 376 086 18 18 376 พูดว่า โซน 8ซับประมวย โซน 8ซับประมวย นี่คือ 086 ต่อไปนะคะ 1818 ดับปรำใบ ดับปรำใบ 376 376 376 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 086 1818 376 086 18 18 376
Telephone เรารู้แล้วว่าคำเขมรเขาก็เรียก telephone เหมือนกันนะคะ
บอกเลขโทรศัพท์ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
0 ถึง 10แล้วเราก็ลองนับเลย
โอ้โอ
0 1 2 3 4 5 แล้วเราก็
โอ้โอ
0 8 6 1 8 1 8 3 7 6 เป็นต้น
เออได้แล้ว
เทสไหมคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
0 8 6 18 18 376
โอ้โห เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนนะคะช่วงหน้าหรือว่าเทปหน้าเราจะมีคำอะไรที่โดยมาฝากกันอีกค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ជម្រាប លា